สวัสดีค่ะนักศึกษานะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะมาชี้แจงในส่วนของการเก็บคะแนนนะคะ ซึ่งรายวิชาของเราเนี่ยคะแนนทั้งสิ้นเนี่ย100 คะแนนเต็มนักศึกษา คะแนนทั้งสิ้น 100 คะแนนเต็มจะแบ่งออกเป็นนะคะ จะแบ่งออกเป็นตัวนี้เลยนะคะแนนเก็บ นะคะ รวมกับคะแนนกลางภาค คะแนนสอบกลางภาคกับคะแนนเก็บนะนักศึกษา รวมกันเนี่ย 40 คะแนนนะคะ แต่อาจารย์จะไม่ได้สอบครั้งเดียวรวดเดียวเลย 40 คะแนนนะ อาจารย์จะทยอยเป็นบทเป็นบทไปนะนักศึกษา ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอาจารย์จะบอกนักศึกษาก่อนนะคะว่าสัปดาห์นี้นะ อาจจะเราเรียนกันเนี่ย จะไปสอบสัปดาห์หน้านะ อาจารย์จะมีการบอกการสอบเก็บคะแนนล่วงหน้าเนาะ นักศึกษาไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ในส่วนของคะแนนเก็บนะคะ ถัดไป คะแนนรายงานนะคะ คะแนนในส่วนของรายงาน 10 คะแนนเนี่ย ได้ไม่ยากเลยนักศึกษาทำตามที่อาจารย์บอก อาจารย์จะดูความเรียบร้อยเป็นหลักนะ ตรงนี้รายงานเนี่ยจะทำบทไหนเดี๋ยวอาจารย์จะแจ้งอีกทีนึงนะคะ อันนี้เป็นการบอกคร่าวๆเนาะ รายงาน 10 คะแนนนะคะ บอกเบื้องต้นเลยอาจารย์จะให้เขียนนะคะ เบื้องต้นเลยอาจารย์จะให้เขียนอ่ะ ถัดไปการส่งการบ้านนะคะ 10 คะแนน ตรงนี้นักศึกษา 10 คะแนนเนี่ยได้ไม่ยากเลย อาจารย์สั่งการบ้านอะไรไป นักศึกษามีหน้าที่แค่ทำการบ้าน และส่งอาจารย์เนี่ยให้ตรงเวลา 1 เลยตรงเวลาคุณได้คะแนนแน่ๆ 2 เรียบร้อย การเรียบร้อยเรียบร้อยในที่นี้คือ ตีเส้นเบี้ยวไหมนะคะ เส้นคู่ลืมหรือเปล่า สังเกตดูดีๆนะคะ ก่อนที่จะส่งอาจารย์เนาะ ดูความเรียบร้อยตรงเนี้ยส่งการบ้าน 10 คะแนนได้ไม่ยากเลยนะคะ อ่ะ ถัดไปจิตพิสัย 10 คะแนนนักศึกษาจิตพิสัยเนี่ย อ่ะ อาจารย์จะดูจากการมาเรียนเนาะ ดูจากการมาเรียนได้เพราะอะไร เพราะนักศึกษาเนี่ยจะมีการ เจออาจารย์สัปดาห์หนึ่งเว้นสัปดาห์นะคะ เนาะ แล้วก็จะมีการเช็คนะคะ เวลานักศึกษาเนี่ยต้องเรียนในระบบ Google Classroom นะ อาจารย์ก็จะมีการโยน เขาเรียกว่าเป็นการโยนหัวข้องานให้นักศึกษา เข้ามาทำนะคะ สมมติอาจารย์จะโยนหัวข้อเช่น เช็คชื่อประจำวันอาทิตย์ที่ 5 กรกฎาคมนะคะ นักศึกษาก็แค่พิมพ์ชื่อนักศึกษาเข้ามานะคะ อันเนี้ย นักศึกษา ระบบ Google Classroom อะเบื้องต้นเนาะ อาจารย์จะไม่ฟิกมากในสัปดาห์แรกๆนะคะ เพราะว่านักศึกษาบางคนเนี่ยจะไม่คุ้นเคยกับระบบ Google Classroom เลยนะคะ นักศึกษาเนี่ยเก็บความสงสัยไว้เนาะ และสัปดาห์ไหนเนี่ยที่มาเจออาจารย์ตัวต่อตัวเนี่ยสามารถสอบถามอาจารย์ได้เลยนะคะะในส่วนจิตพิสัยเนี่ยเบื้องต้นเลยดูจากการมาเรียนนะคะ แล้วก็การเช็ค ในระบบ Google Classroom นะคะ และที่หลักๆเลยนะคะ การถามคำถามอาจารย์ในไลน์นักศึกษาสามารถถามคำถามอาจารย์ในไลน์ได้ แต่ว่านักศึกษาจะต้องแนะนำชื่อนะคะ เลขที่และห้องบอกอาจารย์มาด้วยนะคะ ไม่อย่างนั้นอาจารย์ไม่สามารถทราบได้ว่าอาจารย์หนูติดอันนั้นหนูติดอันนี้หนูคือใครอาจารย์ไม่รู้นะ ถ้านักศึกษาทักอาจารย์มา แล้วไม่แนะนำตัวนะคะ ขอ mark นะคะ ขอ mark ไว้เลยว่าคนนี้ต้องโดนหักจิตพิสัยแน่ๆนะคะ ดูตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็บางอย่าง อาจารย์ตอบคำถามลงไปในไลน์แล้วคำถามไหนที่คุณไม่ควรถาม อันนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะโดนตัดจิตพิสัยได้เหมือนกัน นะอาจารย์ขู่ไว้ก่อนนะคะอ่ะถัดไปสุดท้ายเลย คะแนนสอบปลายภาคนักศึกษาสอบปลายภาคตรงนี้30 คะแนนเนาะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เรียนแบบไหน ข้อสอบก็จะประมาณนั้นเลย ไม่มีการพลิกไม่มีการแพลงใดๆทั้งสิ้น เพียงแค่นักศึกษากลับไปทบทวนทำบ่อยๆ ซ้ำๆ นักศึกษาทำข้อสอบของอาจารย์ได้แน่นอนนะคะ รวมแล้วนะคะทั้งหมด 5 รายการ 1 2 3 4 5 เนี่ย รวม 100 คะแนนเนาะ เกรดก็จะตัดปกติเลยนะคะ 80 คะแนนขึ้นไป เกรด 4 นะคะ 70 75ถึง79นักศึกษาก็ 3.5 นะคะ แล้วก็ลดหลั่นลงไปเนาะ เบื้องต้นก็ขอชี้แจงเท่านี้นะนักศึกษาหมายเหตุตัวแดงๆตรงนี้นะ คะแนนอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ทำไมถึงมีการเปลี่ยนแปลงได้ เพราะนักศึกษาระยะเวลาที่เราเรียนถูกไหมมันสั้นมากเนาะอาจารย์ก็จะมาพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าควรจะเก็บรูปแบบไหนแต่เบื้องต้นเลยนะคะ เก็บตามนี้นะคะ เก็บตามนี้นะโอเค